เพื่อนๆลองฟังดูนะครับแล้วเชื่อเหมือนผมไหมนะครับถ้อยคำเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกถ้อยคำเชิงบวกแห่งความรักความหวังและการให้กำลังใจสามารถดึงคนให้สูงขึ้นอีกระดับหนึ่งได้ซิกซิกเกอร์ ผมเชื่อนะครับว่าคำพูดของเรามีพลังมากคำพูดสามารถเปลี่ยนชีวิตได้คำพูดสามารถเปลี่ยนความคิดได้คำพูดสามารถเปลี่ยนการกระทำได้และคำพูดก็สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาในทางกลับกันคำพูดก็เปลี่ยนให้เราตกต่ำได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้คำพูดแบบไหนวันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆและก็ตัวผมเองใช้คำพูดที่ออกจากปากของเราทุกคำนั้นเป็นคำพูดที่ดึงคนให้สูงขึ้นเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจผู้คนเป็นคำพูดที่เรียกว่าเป็นคำพูดที่ดีๆเป็นคำพูดที่บวกๆและท้ายสุดครับเราจะมีคุณค่าในตัวเองเชื่อมั่นครับลุยครับ